กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน กับสบายดียามแลงพี่น้องจ้ะ พบพ้อกับช่องน้องพาโชคพี่น้อง วันนี้ยินดีฮับชมเด้อพี่น้องเอ้ย เข้าชมช่องน้องพาโชคแน่เด้อพี่น้องสุผู้สุคน ท่านใดเข้ามาดูมาชมช่องของแม่ต้าก็ฝากเบิ่งฝากชมช่องน้องพาโชคนำแน่เด้อ ป้าลุงสุผู้สุคน เป็นกำลังใจให้แน่ พอได้ค่าขนมนางน้องเอ้ย บ่ได้ขอหวังหลวงหลายดอก พอได้ซอยค่าแรงของบ่าวต้า เลี้ยงนาง กินขนมเก่งนางก็ดี แม่ต้าเข้าครัวคือเก่าพี่น้องจ้า ปิ้งดูกงัวน้อย ลุงเพิ่นแบ่งให้แต่สองสามมื้อแล้วแหละ เฮาก็มีหยังก็กินไปเรื่อยๆหั้นนะ มื้อนี้บ่ได้มีแนวกินก็เลยเอามาย่าง อันนี้หุงข้าว หุงข้าวเฮาใส่อันหวดหนึ่งเอา นี่ ใส่หวดหนึ่งเอา เฮาสิต้มก่อนเนาะ ต้ม ต้ม ต้มให้มันพอดีเป็นน้ำเมือกหั้นเด้ แล้วก็เอาไปล้าง ล้างแล้วก็มาหุง นี่ ผุจนพูนเลย นี่ ผุคักๆ เด้ โชคน้อยเพิ่นจะกินข้าวผัด ตาก็เลยสิอันผัดใส่ไข่ให้ ไข่มีอยู่บ่วะ ไข่มีอยู่บ่ ไข่บ่มีซ้ำลูกเอ้ย บ่ใส่ไข่ก็อย่าเนาะ ผัดแต่ข้าวเนาะ ไข่บ่มี บ่มีเงินซื้อไข่แล้ว
มีแต่ไข่หำสองหน่วยนี่ล่ะ
นั่น พ่อใหญ่ว่ามีแต่ไข่หำสองหน่วย ใส่บ่ ใส่บ่ไข่หำ <laughs> ฮะ บ่ใส่
ใส่แต่ข้าว
โอ้ นางบ่ยอมรับ บ่ยอมฮับเลย นางสิขอใส่แต่ข้าวว่าซะ
ใส่ข้าวกับใส่ไข่
เออ อย่าเฮ็ดแม่ ไม่ไว้ใส่ไปแล้วแม่สิใส่นะ เอา สบายดีป้าลุงสวยๆ ลูก
สบายดีป้าลุงๆ
เฮ็ดแนวใดสวย
สบายดีป้าลุง
โชคดี อยากกินหยังลูก ข้าวผัด ข้าวผัด ข้าวผัดก็บ่มีไข่แม่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ตอบว่ามีแต่ไข่หำสองหน่วย นางเลยบ่ยอมใส่
โอเค โอเค พ่อได้นี่นะ
อย่าเอามา มาเด้อ มากินข้าวแลงนำครอบครัวแม่ต้าเด้อพี่น้อง วันพระ อาหารกินเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า บ่ได้หาอยู่หากินมื้อนี้ กินไป ซ้ำแล้วคาบหนึ่ง เฮาก็สิตำบักถั่วนำพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า มากินนำข้าวแลงนำครอบครัวแม่ต้าเด้อจ้า รอบเพลก็กินไปแล้วตำปี กินข้าวกับตำปีกับเมี่ยงก็แล้วไปอีก จ้ำแจ่วปลาแดก หัวสิไค มะขามน้อย แล้วไปคาบหนึ่ง คือจั่งว่าค่ำมาคือมืดไวแท้ๆ มืดเข้ามืดเข้า สิว่าแนวใดซะ แม่น แล้วเฮาก็สิปรุงแล้วพี่น้องจ๋า ข้าวหุงเฮาสุกแล้วนะ สุกแล้ว สุกแล้ว ผุคักอีหลี ต้มแล้วมานึ่งใส่หวดเอา เอ้า หมุนเข้ามาเบิ่งอีกบ่ลูก เดี๋ยวมันสิลวกเจ้าลูก ออกไปนั่งถ่าอยู่นอก เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้กินลูกละ
สิสุกแล้ว เหลืองหอยบ่ละปิ้งกะ อันนี้ผัดข้าว
ลงมือเลยพี่น้อง ลงมือเลย
ข้าวใส่ไข่
ไข่สองหน่วย โชคน้อยไปซื้อ บ่ยอมใส่ไข่หำ พ่อใหญ่ว่ามีแต่ไข่หำสองหน่วย บ่ใส่แล้ว หมอว่าผัดข้าวละละ หมอว่า พ่อใหญ่เว้าหยอก ถามหาไข่นำพ่อใหญ่เด้ พ่อใหญ่ว่าบ่มีไข่แล้ว มีแต่ไข่หำสองหน่วยนี่แล้ว เป็นหยัง
อย่ามันผิดนะ จักเอิ้นซอสอิหยัง เขาไอ้ใส่พวกผัดพวก ใส่อันนี้ก็ได้
เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
ปิ้งเฮาก็เหลืองอ้อยหอย
ไข่แม่ซ้อนไปเอาฮักเทา หักบ่ได้เอานำเพิ่น หักบ่มีแนวลาบใส่
ก็ถูกกว่าน้ำตาล
กว่าน้ำตาล เทากับเทาอีหลีลองงามงาม กินเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ข้าวผัดกับพริกกระดูก
ปิ้งไก่เบิดเลย
ไอ้ปิ้งไก่เบิดเลย
เบิด
บ่ได้กินนะ
โชคนี้เบิดกินน้ำ โชค
อย่ามา อย่ามา อย่ามา
คือว่าพัดให้โชค คือว่าพ่อกับโชคได้เนาะ
โชคกินเบิร์ดเด้อกันพาได้โชคเต็มหมอเนี่ย
กินละ ลูกเอาหนักมา
หาไว้นะ ว้ายเดี๋ยวไปเอาอยู่ตู้
เอาไปอันนั้นไม่ตู้ปะ
เอาไม่เยอะ
กินไหมอ่ะ
เอาใส่ถ้วย มาสิกินนะคะ มา เอามาจะกินนะ
เออเอากินซะ
กินของเจ้าเบิดก้อนนี่กิน
ปัดว้าว มันจะเต็มปากเลย
ต้องปิ้งกระดูกเล่น
เอ้า
ยังนี่
นี่ยังค่ะ
เขาก็เลยว่าสิแกล้งของปิ้งอ่ะบ่เลยสะเลย
เออ
เอาบ่เพิ่งเอา นุ่งขาขึ้นหรอก
นี่เขาบอก
อันนี้ถ้ามันหอม เอาขายอยู่ อ๋อเจ้าขายเนาะ นายคนมาเบิ่งอยู่
อย่างนั้น
นะครับหม้อเจ้าไหนนายคนก็สั่งกินอยู่แล้ว
แบ่งให้เถอะแบ่ง
ขอบคุณ
บด
อืม
ขึ้นอยากขออยากขอ อยาก
อันนี้ลูก
โธ่
มาบอกเลย มา แซ่บ แซ่บนะ ลาเลยพี่น้องสำหรับวันนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมก็ไลค์กดแชร์ช่องน้องพาโชคนะเด้อพี่น้องสบายดี